สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในตั้งค่า EP 2นะครับ ก็คือตั้งค่าปุ่มนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
PUBG เนี่ยเป็นเกมที่รายละเอียดการตั้งค่าเยอะมากๆมากๆเลยอ่ะถ้าทำคลิปนี่ผมว่ามีเป็นร้อยอ่ะ
มันยอดมาก
อันนี้ผมก็จะทยอยทำทีละส่วนนะครับ ตั้งค่าปุ่ม ก็คือนี่ครับ ตั้งค่าปุ่มกด มันจะมี3แผนนะครับ แต่ผมใช้แผน3มาตั้งแต่แรกแล้ว ผมก็เลยใช้แผน3นะ แผน3มันดียังไง เพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันมีไอ้เนี่ยตุ้มๆนะครับ ทางซ้ายอะ เวลาเราวิ่งอย่างเงี้ยครับแค่ผมดันขึ้นไปใช่ปะดันค้างไว้ครับ ดันขึ้นไปถึงจุด ที่ผมตั้งไว้อะมันก็จะวิ่งอัตโนมัติเลย ผมไม่ต้องใช้นิ้วโป้งข้างซ้ายละมันจะวิ่งอัตโนมัติแล้วเห็นปะ มีประโยชน์ก็ตอนวิ่งไกลๆอะครับ วิ่งในแมปไกลๆเราไม่ต้องเอามือไปทำเลยพักนิ้วบ้างนะอะไรประมาณนี้ หรือเอานิ้วไป ดูของในกระเป๋าอะไรประมาณนี้ไม่ต้องมากดอะไรอยู่นะ โอเค แต่ ส่วนปุ่มมาแรกๆนะครับ มันจะ ยังไงอะ มันจะเป็นปุ่มแบบนี้เลย เพื่อนก็ตั้งตามที่เพื่อนถนัดเลยว่าจะทำแบบไหนนะ ส่วนผมอะผม ตั้งประมาณนี้นะครับ ก็คือ นิ้วโป้งก็จะ ใช้หมุนจอยสติ๊กนะครับ แล้วก็กดกระเป๋า ส่วนนิ้วชี้ซ้ายก็ใช้เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ยิงซ้ายนะครับ ส่วนแถบทางซ้ายแถบครึ่งจอทางซ้ายก็จะเป็นคอนนิ้วโป้งซะส่วนมาก ส่วน นิ้วทางขวานะครับ นิ้ว มือขวา ปุ่มขวาผมก็ยังใช้เหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมแล้วก็ใช้กระโดดนั่ง แล้วก็นอน แล้วก็ใช้ระเบิด ใช้เปลี่ยนปืนนะครับ แล้วก็ใช้กดเป็น FPP แล้วก็ใช้กดสลับสูตรเล็ง ส่วนนิ้วชี้ ทางขวาก็ใช้ซูมนะครับ ใช้ซูม ใช้หัน ตาเล็กนะครับ มองรอบๆ แล้วก็ใช้ลงเลย ประมาณนี้ครับ ใช้มาร์คศัตรู ส่วนเพื่อนเพื่อนคนไหนถ้า ถนัด ปุ่มเดิมไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบผมนะ ก็ใช้แบบ ที่ตัวเองถนัดดีสุดแล้ว โอเค ปุ่มมันน่าจะมีแค่นี้ไหม แล้วก็ฝั่งรถก็ผมใช้แบบเดิมนะ รถไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย อ๋อ เปลี่ยนอันนี้เนี่ยครับ เปลี่ยนความเร็วนะ ทีแรกมันจะแยกกันอยู่นะ แต่ว่าผมเอามารวมเป็นแถวเดียวกลางๆนะ <coughs> เพราะว่าปกติขับรถก็ เป็นความเร็วอย่างเดียวแล้ว ผมก็เลยเอามาเป็นปุ่มใหญ่ซะเลย ต่อไปโอ้โหความไวนี่พูดกันยาวเลย ความไวนะครับ ถ้าคนเพิ่งเล่นนะ มันปรับเป็นต่ำกลางสูงก็ได้ ส่วนไจโรก็ต่ำกลางสูงก็ได้ แต่ว่าพอเล่นไปสักพักอะมันจะเริ่มรู้สึกว่า ชินละ มันต้องการความไวกว่านี้ เราก็ปรับเองได้เลย ตั้งค่าทั้งหมดจริงนะครับ ความไวมันจะมีบนกับล่าง อันนี้มันมีสองแบบนะมีของเลนกับ gyroscope นะ ของเลนก็คือ ไม่ใช้ gyro ของเลนก็คือไม่ใช้ gyro มันจะมีฝั่งข้างบนกับฝั่งข้างล่าง ฝั่งข้างบน มีอะไรบ้างฝั่งข้างบนก็คือการ ปัดหน้าจอนะครับ ในขณะที่เรายังไม่ขึ้น scope นะ อย่างเช่นตอนนี้ผมตั้งอยู่227ใช่ปะแต่ผมจะตั้งไว้แค่30ประมาณนี้ ผมปัดหน้าจอนี่ผมปัดแล้วนะที่ผมปัดเร็วแรงๆเลยนะมันหันได้แค่นี้เองเพราะว่าอะไรเพราะเราปรับน้อยๆแต่ถ้าเราปรับไปเยอะ ปรับไป300เลยนี่ผมปัดเท่าเดิมนะโอ้โหดูมาหันเกือบ กลับมาที่เดิมแล้วอะ ก็เร็วๆนี้เผลอๆกลับมาที่เดิมเลย โอเค ผมก็จะปรับเป็นความไวที่ผมถนัดนะก็จะปรับไปที่ค่าเดิม ส่วนเพื่อนๆถ้า โหลดมาแรกๆอ่ะแล้วเพื่อนคิดแค่นี้มันก็ไวแล้วนะอะไรประมาณนี้เพื่อนก็เล่นแบบนั้นไปก่อน แล้วก็ฝึกให้มันแบบ ไวขึ้นไวขึ้นนะครับแบบเจอศัตรูแล้ว ให้มันสัมพันธ์กับนิ้วเราอ่ะแบบเราเจอศัตรูอ่ะอยู่ข้างหลังเนี้ยเราหันกลับมายิงได้พอดีอ่ะ ประมาณนี้ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่ต้องแบบหันหนึ่งสองนี้ไม่ทันแน่ แบบหันไปได้ โอเค ส่วนความไว FPP นั่นก็คือเวลาเรากดโหมด FPP ไง แล้วก็เนี่ย เราหันเนี่ยครับ FPP นี่น่าจะต้องทำให้มันช้ากว่า TPP นะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า มุมมองมันใกล้กว่า มันไม่ต้องใช้ ความสัมพันธ์เพราะเราส่วนมากเราจะเอาต่อสู้ในระยะใกล้ๆนะ แบบนี้ครับมันก็เลยใกล้ เราจะใช้ FPP ส่วน Red Dot นี่ก็ตั้งตามพื้นฐานก็ได้ที่มันให้มาเพราะมันไม่ค่อยจำเป็นอะไร มันก็จะเป็นสำหรับ scope ไกลๆครับ scope แบบนี้ครับเวลาเราซูมใช่ปะมัน scope ไกลๆอ่ะเราก็ต้องการแบบปัดนิดปัดเยอะแต่ว่าให้มันขยับน้อยใช่ปะ เพราะ scope ไกลถ้าปัดเยอะแล้วให้ขยับเยอะก็พอดีครับปัดเขาลูกนี้ไปถึงเขาลูกนี้ ศัตรูมันอยู่ห่างแค่นิดเดียวนะเราปัดทิ้งกระเด็นมาเขาฝั่งนี้เลย เราก็ตั้งให้มันช้าลงเนาะ อันนี้สำหรับความไวกล้องนะครับข้างบนส่วนข้างล่างก็คือ ความไวกล้อง เมื่อตอนยิงนะครับ ผมจะปิด gyroscope นะ แล้วผมจะมาใช้อันที่3ให้ดูอันนี้ผมตั้งไว้72นะ ผมจะตั้งแค่ สมมติมันมาแค่ เท่าไหร่ดี14นะครับ ผมใช้ scope 3นะนี่นะใช้ scope 3อยู่ ผมใช้ scope 3แล้วผมก็ ยิงนะครับ โอเคธรรมดาถ้าเรายิงธรรมดา ยิงนกตกน่าจะหมดท้องฟ้าครับ เราก็เปลี่ยนเป็นกดยิงแล้วก็กดนิ้วอะกดค้างไว้แล้วก็ลากลงมาด้วยนะ มันก็ยังไม่ลงอยู่ดีไหมเพื่อนๆเพราะว่าปืนมันดีดมากทำไงดี ทำไงไม่ให้มันไม่ดีด แล้วก็ไปที่ตรงโน้นนะครับ ปรับมันขึ้นครับเมื่อกี้ผมปรับอยู่ที่70เท่าไหร่ ไม่แน่ใจละ74แล้วกัน แล้วก็ผมก็จะเหมือนเดิมครับ กดยิงแล้วผมก็จะกดลง มันเริ่มคุมอยู่แล้วครับ เราลากมันลงด้วยมันเริ่มคุมอยู่แล้วเริ่มอยู่ในกลุ่มแล้ว แต่มันก็ยัง ใส่ๆอยู่นะ ต้องสังเกตไป โอเคเราก็ไปปรับตรงนี้ก็ได้ให้มันเข้าที่ ปรับขึ้นปรับลง ถ้าเราปรับลงมากเกินอ่ะ มันจะกลายเป็น ดีดขึ้นใช่ปะแต่เราปรับมันมากเกินอ่ะมันจะกลายเป็นส่ายไปซ้ายไปขวาผมลองยิงให้ดู ไม่ใช่ละไปตัว มันจะคุมไม่อยู่นะมันจะแบบเวลาเราลากหน้าจออ่ะ มันจะลงมาเร็วเกินอ่ะเราเร็วเกินไปจะปรับไปประมาณ70 74แล้วกันแต่ก็ยังไม่ใช่ดีที่สุดนะเพราะว่าผมก็ยังยิงไม่นิ่งเลยผมอาจจะต้องมาปรับตรงนี้อีกเยอะเลย โอเค มันก็จะมีที่ใช้หลักๆก็จะเป็น scope 3หรือ scope 6ไม่ scope 3นี่แหละ3แล้วกับ scope red dot นะหรือ scope 4เราก็ปรับ ให้มันใกล้เคียงกัน3กับ4ที่ส่วนมากก็เอาไว้สเปรย์เหมือนกันนะ ก็ปรับให้มันใกล้ๆกัน มีอะไรอีก แล้วส่วนข้างล่างก็คือ ตัวละครพยานพาหนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ต้องไปปรับมันก็ได้ อ๋อโอเคมาที่พระเอกของเรานะ gyroscope สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น gyroscope นะครับ แนะนำให้ เปิดตอนซูมไว้นะครับ เพราะตอนปกติเราเล่นเราจะไม่ได้เปิดใช่ปะใช้นิ้วหันหน้าจอใช่ไหมครับเล่นไม่มีอะไรอะใคร เล่นเกมคลายเครียดอะเล่นไปเล่นมามันจะเครียดแล้ว <laughs> เวลาเราเจอศัตรูอย่างเงี้ยเรา มันอยู่ตรงนั้นใช่ปะมันอยู่ตรงกล่องนั้นนะเพื่อนอยู่ตรงกล่องนั้นใช่ปะ แล้วเราวิ่งมาเนี่ยเราต้องยังไง เอานิ้วรอไว้แล้ว ทำเครื่องหมายเอานิ้วลากเป้ารอไว้แล้วแบบขึ้นมาค่อยกด แต่เพื่อนถามว่ามันช้าไหมมันช้านะเนี่ย เราต้องหันไปเกือบถึงแล้วเราค่อยกดใช่ปะยิ่งเราไม่เปิดไจโรตอนซูมเนี่ยนะมันเราต้องใช้นิ้วนะ ลากไปซ้ายลากไปขวาใช่ปะถ้าเราเปิดไจโรอ่ะมันแค่เอียงโทรศัพท์นะครับจะไปทางไหนก็ได้ศัตรูวิ่งทางไหนเราก็หักตามแค่นี้ มันมีข้อดีตรงนี้นะครับส่วน พอเราเล่นแบบเปิด ตอนซูม เก่งแล้วนะครับเราก็ พอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าไจโรมันทำงานยังไงใช่ปะก็ เปิดทั้งหมดไปเลย มาที่ความไวแล้วก็เปิดทั้งหมดไปเลย เปิดตลอด เราก็ ในช่วงแรกๆเราก็อย่าไปเปิดโอ้โหไจโร300 400เหมือนเขานะครับ เราก็เปิดเท่าที่เราไหวนะแล้วก็ เนี่ยเปิดหมดก็จริงใช่ปะแต่เราก็ ลดให้มันเหลือสักประมาณ60ก็ได้นะประมาณนี้ครับ ก็ช้าไปนะ เอาสักโอเคเฉพาะเนี่ยโอเค เมื่อกี้ผมเปิด400ใช่ปะผมจะลดมาเหลือ200ประมาณนี้ครับหันหน้าจอเห็นปะมันก็ยังสำหรับมือใหม่ก็ได้นะ ใช่ไหมก็ไม่มึนมากไม่งงมาก สายตาก็ยังปรับทันเพราะมันค่อยๆหมุนใช่ปะ แต่เหมือนถ้าคนเล่นเก่งแล้วมันรู้สึกว่าช้าแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเราจะเจอศัตรูเอ้ยทำไมเราไม่ทันมาเลยวะทำไมเราหันมันไม่ทันเลยวะ ไม่ทันมาเลยมันอยู่กว่าตลอดเลยมัน อะไรประมาณนั้นครับเวลาเราจะ แบบเฮ้ยวิ่งเข้ามันวิ่งเข้าประตูมาแล้วเราต้องวิ่งขึ้นบันไดเงี้ย เราจะหันหน้าจอเงี้ย บางทีเราใช้หน้าจอหมุนช่วยครับมันช่วยได้เยอะเลยนะ มันคล่องตัวกว่าเยอะเลย กระโดดเข้ากระโดดออกหมุนหน้าจอช่วย ไม่ต้องใช้นิ้วอย่างเดียวครับ โอเคมีอะไรอีก <coughs> อ๋อ gyro อันนี้ก็คือเปิด gyro เปิดกล้องเมื่อกี้ไม่เปิด gyro แต่เปิดกล้อง เปิดกล้องแบบไม่ได้ยิงนะ เปิดกล้องแบบไม่ได้ยิงก็ทั่วไปก็คืออย่างนี้เพื่อนเปิดกล้องแต่ไม่ได้ยิงใช่ปะ นะ ก็มันก็จะเร็ว แต่ผมทำให้ดูความแตกต่างต้องทำยังไงอ่ะ อย่างเช่นเปิดกล้องให้มันไวใช่ปะ เปิดกล้องให้มันช้าดีกว่าแต่เวลายิงอ่ะผมจะ ให้มันเร็วนะ ผมจะลดอันนี้ ไปที่ไจโรก่อนเลยแล้วก็ scope 3ผมอยู่ที่240ใช่ปะอันนี้คือยังไม่ได้ยิงนะแต่กล้องมันจะหมุนได้เร็วส่วนอีกอันนึงผมจะปรับเป็นเท่าเดิมก็คือเวลายิงอ่ะผมจะให้มันเร็ว scope 3เหมือนกันนะ scope 3นี่ก็ scope 3แต่อันนี้ผมจะปรับให้เหลือครึ่งหนึ่ง ที่ท้ายวะประจำไว้ก่อนนะเป็น240แล้วกันโอเค อันนี้ให้เหลือสัก100นะครับเพื่อช้าปะ ช้านะ โอเคแต่เวลายิง ทำไมมันเร็วอ่ะ นะแต่เวลาก่อนยิงทำไมมันช้า นะครับหันเท่ากันนะนี่ผมหันแบบแรงๆเลยนะแต่เวลายิงอ่ะ ทำไมมันเร็ว นะครับมันต่างกันตรงนี้ นี่เราผมกลับไปคืนค่าเดิมครับ เท่าไหร่เราจำได้ปะ220นะ โอเค นะครับมีเท่านี้จริง มีเท่านี้เลย นี่ก็คือ หลักๆและหลักๆที่ จะต้องรู้ใน PUBG นะครับ ต่อมาก็จะเป็นไอ้พวก combo นิ้วนะครับ combo อย่างเช่น combo คืออะไร combo ก็คือแบบผมเอียงตัวแล้วผมก็กดเล็งไปด้วยอะ ประมาณนี้ครับ มันจะเร็วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น ผมเจอศัตรูข้างหน้าอย่างเงี้ยเวลาผมเจอศัตรูผมชอบ แบบ เรามี skill ของเราอะไรแบบนี้ครับเรียกการ snap ยิงอ่ะ ทำก็ได้ให้ศัตรูมันเห็นเราไว้น้อยสุดเราอาจจะแอบหลังกำแพงแบบแอบเฉียดกำแพงอะไรยิงกำแพงก็ยิงศัตรูไป เดินไปก่อน เวลาศัตรูมองมามันจะเห็นเราแค่นิดเดียวประมาณนี้ นักแข่งถ้าเป็นนักแข่งอ่ะเขาจะเอียงตัวแบบเอียงตัวไปยิงอ่ะบางทีเราไม่เห็นมันด้วยซ้ำนะว่ามันยิงจากทางไหน แต่มันเอียงมันนิดเดียวมันปาดเรา แตกเลยอ่ะ หรือว่าเป็นเทคนิคอื่นๆก็ได้ที่เพื่อนดูมาจาก YouTube นะครับช่องที่เขา คิดคอนเทนต์มาแบบว่าเทคนิคขับจีอย่างเช่น เราสู้กันในบ้านนี้เราเปิด FPP ครับโดดลงไปปุ๊บ ศัตรูง่ายกว่าอะไรประมาณนี้จะเห็นกันบ่อยๆนะครับพวกสตรีมเมอร์ทำกันอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้เราจำมาแล้วก็เอามาใช้ หรือว่าการ snap ยิงมาตอนแรกนะครับ ประมาณนี้ครับ ยิง ศัตรูมาแบบ หรือว่าจะเป็นใช้ปุ่มซ้ายยิงเข้ามาช่วย ปุ่มซ้ายยิงปุ่มขวาใช้การอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเป็น skill ของแต่ละคนนะ เวลาเราเจอบางสถานการณ์มันก็ต้อง งัดเอามาใช้นะเพื่อนๆซ้อมไปแล้วก็เอาไปใช้จริงด้วยนะครับ บางทีมันช่วยเราได้เยอะเลย
Wow.
โอเค เดี๋ยวผมลองดูอีกหน่อยนะว่าผมลืมบอกอะไรไปบ้าง กราฟิกนี้ผมปรับทั่วไปเลยนะสมดุลจะสูง ก็เปลี่ยนแล้วก็ปรับเป็น soft ความละเอียดภาพก็ปิดไปแต่บางคนเขาก็เปิด4เปิด2แล้วก็โหมดตาบอดสีนี่ บางคนก็ใช้สีเขียวนะแต่ผมใช้อันนี้แล้วกัน เงาก็ปิดไปนะครับเปลืองแบตนะ ความสว่างผมปรับแค่100เดียว หน้าจอ ผมปรับโค้งมนไปนะ แต่ถ้าของเพื่อนมันเป็นอะไรอยู่ก็ไม่ต้องไปปรับมันเป็นแบบผมก็ได้นะ แล้วก็กราฟิกอัตโนมัติอันนี้เปิดไว้ก็ได้หรือว่าปิดไปก็ได้ โอเค การเก็บอีกอย่างหนึ่ง <coughs> การเก็บก็คือเวลาเราลงไปใน map ครับ เราจะเก็บ ลูกกระสุนอย่างเช่น AK เนี่ยครับ เราอยากเก็บประมาณ 180 หรือว่าเท่าไหร่เราก็เพิ่มไปได้เลย เพิ่มลดได้เลย หรือ M4 เงี้ยครับ เราใช้ M4 เป็นหลักใช่ปะ แล้วก็เก็บมา 250 อะไรประมาณนี้สกา 250 แล้วก็อะไรอีก เครื่องมือแพทย์ไอยาใหญ่อะครับที่ปั๊มทีเดียวเต็มอะมันหนักนะ ผมจะเก็บแค่อันเดียว เพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่กระเป๋านะ ถ้าเก็บไปเยอะ ถ้าเรามีเยอะเราก็ทิ้งแล้วก็ mark ไว้เพื่อนก็ได้เผื่อเพื่อนไม่มีเพื่อนจะได้วิ่งมาเอา แล้วก็ชุดปฐมพยาบาลเขาเรียกว่าอะไร ยารองจากยาใหญ่อะครับ อันนั้นอะ อันนี้ก็เก็บไปสัก3อัน หรือ 4-5 อันก็ได้ แล้วก็ผ้าพันแผลก็ตายตัวก็5อัน เครื่องดื่มชูกำลังก็เก็บไปอย่างละ จริงๆถ้ากระเป๋ามาได้กระเป๋า3ก็เก็บไปเยอะๆเลยก็ได้ ถ้าเพื่อนไม่มีก็แบ่งให้เพื่อน แล้วก็อะดรีนาลีนเก็บไปแค่2เข็มก็พอ หรือแล้วแต่นะ หรือแล้วแต่เพื่อน อันนี้ผมก็ แล้วแต่เพื่อน แล้วก็ระเบิดมือ อันนี้เอาไปสัก5ลูกก็ได้ เพราะว่าเวลาไปโถมบ้านใครอะเราไปชาร์จบ้านเราจะได้ใช้ระเบิดปาอัดเข้าไปนะ ก็ระเบิดควันอันนี้ก็เก็บไป แล้วแต่เราก็ได้ แต่ผมเก็บไป5ลูก เอาไว้ตอนปู smoke ไงครับ เข้าวงไม่ได้ไม่มีพื้นที่เล่นเนี่ยเราก็ปู smoke ไปก่อน หรือว่าปู smoke หนีอย่างเงี้ยครับ ได้เหมือนกัน หรือปู smoke ชุบเพื่อนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ระเบิดแสง ระเบิดแฟลชอะไม่ค่อยได้ใช้ ผมก็เลยไม่เก็บ แล้วก็ระเบิดเพลิงอันนี้ก็ เก็บเพิ่มก็ได้นะครับ2อัน stick bomb นี้น่าจะเป็นไอ้พวกหน้าไม้เปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ความต้องการของ scope นะครับ เราอยากได้ scope ไหน เวลาเราเห็นอะสมมติ scope 3 scope 4มันตั้งอยู่ด้วยกันเนี้ย ถ้าเรากด scope 3ไว้อะ อันนี้ไม่แน่ใจละ ขีดจำกัดของ scope เรา น่าจะแบบเก็บได้อย่างละอันละมั้ง แต่ผมตั้งลบทุกอันเลย ผมกดไว้แค่ scope 3เพราะว่าผมชอบ scope 3ที่สุดนะ6ก็ได้scope 6มันก็สามารถลบเป็น scope 3ได้ เพิ่มไปอันนึงแล้วกัน scope 8นี้ผมปิดไปนะ scope 8นี้มันชอบเก็บให้เองนะ ไม่รู้เป็นอะไร เอาไว้ใช้กับ snipe นะครับ scope 8แล้วก็เป้าเล็งอันนี้ก็เปลี่ยนได้ จะเปลี่ยนเป็นสี จะเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็ได้ โอเค น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เอฟเฟกต์สี เอฟเฟกต์โจมตี แล้วแต่เรานะครับ เราชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้น ที่จริงไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นปืนแบบปืน M4 น้ำแข็ง หรือว่า M4 ที่มันเติมมา หรือว่าปืนอะไรที่มี skin อะเวลายิงแล้ว มันจะขึ้นเป็นเลือดไหลแบบเป็นสีชัดๆอะอันนั้นผมว่ามันก็ค่อนข้างโกงเหมือนกันนะ มันทำให้เหมือนแบบ ไม่รู้ดิ มันทำให้ สเปรย์ศัตรูได้ดีขึ้นหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเห็นเขาคนไหนที่มีพวก skin แบบนี้เวลายิงแล้วมัน เป็นเอฟเฟกต์สวยๆอ่ะ มันจะยิงกันนี่เขาอาจจะเก่งแล้วแหละ ไม่เก่งก็คงไม่เติมหรอกเนาะ โอเคทุกคน คลิปทั่วไปก็มีเท่านี้นะครับ ต่อไปผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเทคนิคไต่ rank ละว่าผมมีวิธีไต่ rank ยังไงให้ ฝีมือแบบผมเนี่ยเหมือนแบบ ผมสเปรย์เนี่ยยัง สเปรย์ไม่มีอะไรนะครับถ้าสเปรย์อยู่ข้างต้นไม้นี่ไม่โดนนะฮะ <laughs> ว่าแต่ทำไมผมถึง ขึ้นถึง rank Ace Master นะซีซั่นนี้ แต่ในอดีตผมถึง rank อันนี้เลยนะครับ Ace Dominator เลยนะซีซั่นที่แล้ว นะครับนะให้ดูตรง นามบัตรนะครับผมเคยถึง Ace Dominator นะส่วนซีซั่นนี้ผมอยู่ที่ Ace Master นะ เดี๋ยวผมมีเทคนิคยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปหน้านะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ